โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาสอน โหลดเกมนะครับผมเกมนี้เลยนะครับ Pro Evolution Soccer นะครับผม ต้องบอกว่าตอนนี้มัน crack ได้แล้วนะครับ crack ได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูเว็บกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ คลิปนะครับผม ต้องบอกว่าก็ ถ้าคุณผู้ชมโหลดเสร็จแล้วก็เนี่ยลิงก์ฟรีก็มีนะครับแบบเสียเงินก็มี แล้วอันนี้รู้สึกเขาจะมี patch มาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ดาวน์โหลด patch อันนี้ก็เป็น crack นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผม ถ้าโหลดเสร็จแล้วเราก็ มาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับก็ไม่ยากครับผม ง่ายๆติดตั้ง เราก็เลือกไดนะครับแล้วก็ next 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 แค่นี้เองครับผมง่ายๆเด็กหัวเกรียนยังติดตั้งเป็นเลยผมว่า โอเคแล้วก็ติดตั้งทั่วๆไปนะครับ แค่ประมาณนี้ สำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะโหลดไปเล่นก็เอาครับผม ขำๆ ต้องบอกว่ามัน crack ได้อะนะตอนออกใหม่ๆนะมัน ยัง crack ไม่ผ่าน <laughs> ตอนนี้ก็สบายๆครับผม คนมันเก่งครับต้องบอกว่าอย่างนั้น จะติดตั้งทั่วไปครับผมรอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับ แต่ฟีฟ่านี่แปลกนะ crack ไม่ยังไม่มี crack ได้นะ ต้องบอกว่ามัน crack ยากกว่า โปรนะผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น ปีที่แล้วก็ crack ไม่ได้นะฟีฟ่า แต่ PES นี่มาแล้ว crack <laughs> โหลดทั่วๆไปครับผม ต้องบอกว่ามันเล่นได้นะครับเพราะผมลองแล้วอันนี้ผมจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมดู วิธีลงวิธีติดตั้งอะไรพวกนี้ครับแล้วก็วิธี ดาวน์โหลด ว่าเราจะไปเข้าเว็บไหนประมาณนี้ โอเค crack ก็ง่ายๆก็คลิกขวาเปิดเข้ามาที่ตัวโปรแกรมไฟล์ก็ วางไปครับผมแค่นี้เอง จบครับเล่นได้ครับ โอเคแล้วก็จะต้อง setting ให้เรียบร้อย จอยพวกนี้ครับ โอเคครับผม เราก็ไปสาธิตกันดูนะครับว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่า ก็โอเคนะ ปกติเล่นได้นะครับผม แค่นี้เองครับผมเล่นได้ครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับผม ก็ไม่ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจจะเอาไปเล่น โอเคผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ